บทที่10มีมี่จะกลับไปกับเราไหมคะแม่ เอียริสถามขึ้นอีก หล่อนคงจะมีใครต่อใครให้คิดถึงมากมายก่ายกองเชียวแหละ อย่างนางมานจู คนครัวที่ทำจาปตีได้อร่อยถูกใจ อาหารมื้อเช้าที่เอียริสชอบอกชอบใจเป็นนักหนาก็คือจาปตีทาด้วยกี อย่างที่พวกคนใช้ล้อมวงกินกันทุกเช้า หล่อนยังชอบฟังนางมานจู พูดถึงการทำอาหารพื้นเมือง เมื่อครั้งก่อนจะมารับจ้างคุณลุงอูมาที่นี่ ข้าวอบของคนครัวที่ใส่พริกเหลืองเผ็ดเผ็ดเผ็ดจนเอียริสต้องอ้าปากหายใจนั่นเลย แม่ยังไม่ได้พูดกับมิมี่เลยลูก เกรซบอกลูกสาว ใครๆทั้งบ้านรู้ดีว่าเอียริสติดพี่เลี้ยงแค่ไหน มีมี่คงจะอยากอยู่ที่นี่กับคุณป้าไปเรื่อยๆมากกว่าที่โน่น เพราะว่าที่โน่นกับที่นี่ต่างกัน แกคงจะไม่ชอบอากาศหนาวๆนักหรอก เอียริสนอนมองสองตานิ่งจับอยู่ที่เพดานมุ้งที่ดูเหมือนยอดกระโจมเงียบๆ นึกไม่ออกจริงๆเลยว่า แล้วหล่อนจะกลับไปอยู่ที่มินเซนในเยอรมัน หรือบ้านญาติของพ่อที่กราสในออสเตรียได้อย่างไร โดยไม่มีพี่เลี้ยง มีมี่ช่างปรนนิบัติเอาอกเอาใจ หล่อนมีนิทานพื้นบ้าน มีเรื่องครั้งเยาว์วัยในหมู่บ้านเล็กๆมาเล่าให้ฟัง มีมี่เล่าถึงกระท่อมดินเหนียว เทพเจ้าประจำครัวที่ทุกบ้านจัดไว้บูชาเพื่อกันความอดอยาก แล้วคนครัวก็จะช่วยเสริมเรื่องความอดอยากของผู้คน ยามที่ข้าวในนาไม่ได้ผลเช่นทุกๆปี แล้วยังราโยคนสวนอีกด้วย ทุกๆ2 หรือ 3 วัน ราโยจะตัดดอกไม้ในสวนมาเปลี่ยนแทนดอกไม้ที่ปักไว้เก่าก่อน สวนกุหลาบที่ราโยดูแลรักษาให้ดอกดกงามตา ราโยจะปลิดกลีบกุหลาบเก่า เคี้ยวกลืนหลายๆครั้ง ต่อหน้าต่อตาเอียริส ราโยกินกลีบกุหลาบจนอิ่ม แล้วถึงจะทิ้งดอกอื่นๆที่เหลือ ก่อนจะปักกุหลาบใหม่ๆ ลงในชามแก้ว หรือเจกันทองเหลืองตามห้องต่างๆ ฝีมือปักดอกไม้ของราโย คุณป้าพออกพอใจเสมอ แม่จะออกไปคุยกับป้าก่อนนะลูก เสียงแม่กระซิบเบาๆ เอียริสมองผ่านความบางเบาของผ้ามุ้งเงียบๆ แม่เปิดโคมไฟเล็กๆไว้ให้หล่อนที่หัวนอน ก่อนจะเดินเบาๆออกไป มีเงาคนวูบวาบที่หน้าห้อง มีมี่ เอียริสจำได้ทันทีเหมือนกันในแสงสว่างสลัวสลัวสมิตากับสารีขาวๆคลิปน้ำเงินเป็นที่คุ้นตาหล่อนทุกค่ำคืน ดูเหมือนแม่เองก็จะรู้ว่าเมื่อแม่ออกไปแล้วมีมี่ก็จะเข้ามานั่งประคบประหงมหล่อนอยู่ข้างๆจนกว่าเอียริสจะหลับไหลไปในที่สุด คุณหนูยังไม่หลับอีกหรือคะสมิตานั่งลงข้างมุ้งพลางยื่นหน้าเข้าไปจนชิด สองตาจับแนวอยู่ที่ร่างบางๆตรงหน้า น้ำตาจะไหลเสียให้ได้ เมื่อข่าวคราวเรื่องการโยกย้ายกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของครอบครัวเล็กๆกระจายเข้าไปในหมู่คนใช้ทั่วหน้า ใครๆก็พากันพูดถึงแต่จะมีใครโหยให้อาลัยอาวรณ์เทียบเท่าหล่อนคงไม่มี เด็กผู้หญิงในมุ้งคนนี้จะว่าไปอีกทีก็เหมือนลูกของแกนั่นเลย ลูกที่แกกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมากับมือตั้งแต่แรกลืมตาทีเดียวแหละ มีมี่ เอียริสลุกขึ้นนั่งสองมือแหวกประตูมุ้งกว้าง ชั่วอึดใจใหญ่ๆหล่อนก็ขึ้นมาอยู่บนตักของคนเลี้ยง สองแขนโอบรอบคอ จมูกได้กลิ่นมาลัยดอกไม้หอมที่คนเลี้ยงแซมไว้กับเรือนผม สมิตามีผมดำมันเหมือนเส้นไหม ทุกเช้าแกจะมีดอกไม้หอมๆแซมไว้ที่มวยผมตรงท้ายทอย บางครั้งบางคราก็เป็นมาลัยและบางครั้งก็เป็นดอกไม้ดอกเดียว มักแซมปะคละกันไปหลายๆสี มีมี่ไปอยู่กับฉันนะ เอียริสซุกหน้าลงกับบาคนเลี้ยง กลับไปอยู่ด้วยกันทางนู้น โธ่คุณหนู เสียงคนเลี้ยงหล่อนทอดถอนใจใหญ่ให้ได้ยิน มีมี่อยากไปอยู่กับคุณหนูนะคะแต่คุณป้าของคุณหนูคิดว่าไม่จำเป็นเพราะคุณหนูโตแล้วต้องหัดทำอะไรเองอย่างเด็กทางโน้น มีมี่ควรจะอยู่ที่นี่ช่วยดูแลบ้านช่องทางนี้ แล้วพอคุณหนูโตเป็นผู้ใหญ่จะกลับมาเที่ยวที่นี่เราก็จะพบกันอีก เอียริสคลายวงแขนที่โอบรอบคอคนเลี้ยงใจคอหล่อนหมองหม่นเสียจนไม่อยากจะพูดอะไรอีกต่อไป นอกจากจะกระถดตัวลงมาจากตักสมิตาแล้วคลานกลับขึ้นไปนั่งในมุ้งบนเตียงเงียบๆเล่าอะไรให้ฉันฟังอีกสิมีมี่ ท้ายสุด หล่อนก็พึมพำออกไปเมื่อต่างฝ่ายต่างนั่งจ้องหน้าจ้องตากันนิ่งๆอยู่ชั่วครู่ใหญ่ สมิตาพยายามกล้ำกลืนความรู้สึกหมองๆอย่างยากเย็น คงจะอีกนานแสนนานกว่าแกจะค่อยคลายความห่วงใยอาลัยอาวรณ์เด็กผู้หญิงคนนี้ลงได้บ้าง เล่าซีมีมี่ เสียงอ่อนใสขึ้นอีก เล่าเรื่องอะไรดีล่ะคะ เสียงคนเลี้ยงเครือจัดทีเดียวแหละ เรื่องหมู่บ้านและชีวิตของผู้คนรายรอบตัวแกครั้งยังเยาว์วัย เป็นนิทานก่อนนอนที่เด็กหญิงฟังซ้ำฟังซากอย่างไม่รู้เบื่อหน่ายมานานแล้ว เรื่องอีกาตัวที่เกาะอยู่บนกระด้งแล้วปลุกใครต่อใครในบ้านทุกเช้าแทนไก่ก็เล่าแล้ว สมิตานั่งชันเข่าอยู่บนพื้นเตียงนั่นเอง เรื่องนกสีแปลกตัวที่มีปากสีน้ำเงินแล้วก็ขนสีเหลืองปีกสีดำสีขาวสีแดง ที่ชื่อโบโกดาโกก็เล่าแล้ว งั้น คนบนเตียงยังไม่เอนตัวลงบนฟูกจนแล้วจนรอด เล่าเรื่องนางรำตามเทวาลัยมีมี่เคยเล่าให้ฉันฟังจำไม่ได้เหรอตอนที่มีมี่ยังเด็กน่ะ มีมี่ไปเรียนวิชารำกับครูค่ะ สมิตาเริ่มเล่าเรื่องของตัวเองอีกครั้ง เล่าพลางน้ำตาก็พลานจะหยาดหยดเสียให้ได้เมื่อคิดว่าอีกไม่นานครอบครัวนี้ก็จะพากันอพยพกลับไปจากที่นี่ ไปจากทุกคนที่เคยอาศัยพึ่งใบบุญมาหลายต่อหลายปีโดยเฉพาะเด็กหญิงคนนี้ที่เหมือนลูกในไส้ของแกเองอีกเลย เล่าเฉยๆไม่สนุกมีมี่เสียงเด็กผู้หญิงขัดขึ้นซะก่อน อ้าว คราวนี้คนเลี้ยงทั้งขำทั้งแปลกใจ เต้นด้วยสิมีมี่ เอียริส เปิดประตูมุ้งอีกครั้งมีมี่เคยเต้นให้ฉันดูจำได้ไหมจ๊ะนะมีมี่นะ นี่ยังไงกำไลที่มีมี่ให้ฉันเป็นที่ระลึก สมิตารับกำไลข้อเท้าที่มีลูกกระพรวนทองเหลืองเล็กๆแขวนเป็นระยะระยะมาสวมที่ข้อเท้าตัวเองขาดแต่กางเกงขายาวรีบๆสีขาว และสารีผ้าไหมสีเหลืองเท่านั้น ฉาบทองเหลืองเล็กๆอยู่ในมือเอียริส หล่อนขยับเข้าจังหวะที่คนเลี้ยงเคยสอนจนจำได้ขึ้นใจ สมิตายืนนิ่งในตอนแรก แขนมือเหยียดตรงออกไปสองข้างดูเหมือนหุ่นกระดาษไม่มีผิดทีเดียวนั่นแหละ ไม่ถึงอึดใจ ร่างที่เหมือนหุ่นของคนเลี้ยงก็เริ่มขยับเข้าจังหวะ มือแขนและดวงตาคมขำดำขลับของสมิตาเหมือนจะเคลื่อนไหวไปด้วยกันกับจังหวะที่เอียริสขยับฉาบทองเหลืองในมือ หล่อนรู้ว่าบทร่ายรำของสมิตาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเทพเจ้าโดยเฉพาะเรื่องราวของพระกฤษณะ หูตามือไม้และท่ารำของสมิตาเล่าเรื่องการผจญภัยการต่อสู้กับอริราชศัตรูและชัยชนะในบั้นปลาย ท้ายที่สุดของเทพเจ้าองค์นี้ เอียริสไม่เคยเบื่อระบำชุดนี้เลยเหมือนกับสิ่งแวดล้อมความเป็นไปรอบๆตัว หล่อนนั่งลงบนตักของสมิตาอีกครั้งยังไม่มีใครต่อใครอีกมากหน้าหลายตาต้องให้คิดถึง อย่างกฤษณะคนปั้นหม้อ อย่างบาเนีย คนขายของชำเอียริสชอบไปตลาดไปแล้วก็จดจำภาพต่างๆที่ทั้งหลายเหล่านั้นเก็บไว้ในสมองแล้วกลับมาถ่ายทอดภาพเหล่านั้นลงในภาพวาดของหล่อน นี่ไงจ้ามีมี่กฤษณะคนปั้นหม้อ เอียริสเปิดกล่องกระดาษใบเคืองที่มีภาพต่างๆมากมายวางซ้อนกันไว้ สมิตาหยิบภาพนั้นขึ้นมาดูเป็นภาพของกฤษณะคนปั้นหม้อจริงๆ ชายชราผิวดำคล้ำนุ่งผ้าโทตีหยักรั้งในท่าชุลมุนวุ่นวายอยู่หน้ากงล้อ วันนั้นเองสมิตาพึมพำแกจำได้แล้ว ก่อนเทศกาลแห่งแสงสว่างติวาลีแกเป็นคนจูงเด็กหญิงไปเที่ยวในตลาดไปดูกฤษณะปั้นหม้อใครๆก็ต้องหาซื้อ ชิลัสึชามดินก้นตื้นๆกันทั้งนั้น เมื่อค่ำคืนวันสำคัญมาถึงแกเองก็เช่นกันสอนเด็กหญิงให้รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร นั่นไงภาพถัดมาที่เรียกน้ำตาแกอีกครั้งจนได้ ภาพวาดของแกที่กำลังเรียงชิรัตสึ หรือชามดินก้นตื้นไว้บนขอบหน้าต่างกระท่อมเปลวไฟจากชามดินช่างเหมือนของจริงเสียเหลือเกิน พระนางลักษมีเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมจ๊ะมีมี่ เอียริสพึมพำ ท่านลงมาจากภูเขาสูงแสงไฟจากชามดินจะนำทางพระลักษมีเทวีมาตามบ้านผู้คนท่านจะได้เห็นและให้พรคนและสัตว์นาไร่สวนผักแล้วก็ยังไงอีกล่ะทีนี้ คราวนี้คนพูดทอดตัวเหยียดยาวอยู่บนพื้น ศีรษะพาดอยู่บนตักพี่เลี้ยง ในตาชักจะปรือลงทุกที สมิตาค่อยๆลูบไล้เรือนผมนุ่มสลวยเบาๆ เสียงเพลงพื้นบ้านแผ่วๆพอได้ยิน ไม่นานเลย เด็กหญิงก็หลับปุ๋ยอยู่กับตักของแก